แย่ปเาบ้านเขาไปหั่นปัดเยอาเอปเาบ้านเขาดใช่เบ้นั้างตข้งทุกวนลากเอนาจะผลากผลารไ้นี่ไรจเนไขว้าไกเป็นไขว้างไกัน้ป้าอป้าเออเอ เอาใช่ไเนี่ยลูกชาวบ้านก็เดืเดดเดดเดดเดอดเดดกนเดือดเดดไไม่ยกไม่ยกเหสเดเอาเงียส่ียนเียใส่อกนเียใส่อกน